ท่องต่อนะครับ พอดีว่าติดงาน จากบทที่ห้าเสร็จแล้วต่อบทที่หก บทที่หกธรรมจักรกัปปวัตสูตรนะครับ เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียัง วิหรติ อิสิปตเน มิคทาเย ตัตระโขภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอมันเตสิ เพตวา ภิก ภิกขเว อันตาปภะ ปัปพะ ชิเตนะ นะ เสวิตพาโยจายัง กาเมสุ กามสุขัน ลิกานุโยโคหิโนคัมโม ปะ ทุชชะนิโก อนะริโย อนัตถ หัน อนัตถสันหิโก โยจายัง อัตตกิระ มัฏฐานุโยโคทุกโข อนะริโย อนัตถสันหิโก เอเตเตภิกขเว อุโห อันเตอนุ ปะคัมมะมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กตมาจะ สาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อายะเมวะ อริโย อัตถังคิโก มัคโข เสยะทิทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อยังโขสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง โสกปะริเทวะทุกขโทมนัสสุ ปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิ ยัมปิฉัง นะระหติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะ ปัญจุปาทานัก ขันธาทุกขา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยายังตัณหา โปโนภวิกา นันทิราคะสหคตา ตัตระตัตราภินันทินี เสยยทิทัง กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง โยตัสสา โยตัสสาเยวะ ตัณหายะ อเสสะวิราคะนิโรโธ จาโคปฏิ นิสสัคโค มุตติ อนาระโย อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโข สยทิทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปฏิญาณัง อุทปฏิปัญญา อุทปฏิวิชา อุทปฏิอโรโก อุทปฏิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญ ปริญเยยันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปฏิญาณัง อุทปฏิปัญญา อุทปฏิวิชา อุทปฏิอโรโก อุทปฏิ ตังโขปนิทัง ทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปฏิญาณัง อุทปฏิปัญญา อุทปฏิวิชา อุทปฏิอโรโก อุทปฏิ อิทังทุกขสมุทโยอริย สัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปฏิญาณัง อุทปฏิปัญญา อุทปฏิวิชา อุทปฏิอโรโก อุทปฏิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปหาตพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปฏิญาณัง อุทปฏิปัญญา อุทปฏิวิชา อุทปฏิอโรโก อุทปฏิตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปะหินันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปฏิญาณัง อุทปฏิปัญญา อุทปฏิวิชา อุทปฏิอโรโก อุทปฏิ อิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปฏิญาณัง อุทปฏิปัญญา อุทปฏิวิชา อุทปฏิอโรโก อุทปฏิตังโขปนิทังทุกข นิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกาตัพพันติ เม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปฏิญาณัง อุทปฏิปัญญา อุทปฏิวิชา อุทปฏิอโรโก อุทปฏิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกะตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปฏิญาณัง อุทปฏิปัญญา อุทปฏิวิชา อุทปฏิอโรโก อุทปฏิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตพันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุจักธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิโลโกอุทปฏิ ยาวะกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปะริวัตตังทวาทะสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธังอโหสิเนวะ ตาวาหังภิกขเวสะเทวะเกโลเกสมาระเกสพมมะเกสัสสะพามณิยาปชายะ สเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยะโตจักโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปะริวัตตัง ทวาทะสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังวิสุสุวิสุทธังอโหสิ อทาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมารเกสพัมมะเกสัสสะ มนะพามณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิง ญายัญจะปนะเมทัสสนังอุปะ อุทปาธิ อากุปปา เมวิมุตติ อายะมันติมาชาตินัตถิหานิ ปุนัพพโวติอิทะมะโวจะภควา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุ ภะ ภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสสะ มินจะ ปะนะเวยากะระนัสมิง พัญญมาเนอยัสสมโตโกณทัญญัสสะ วีระชังวิตมรังธัมมะจักขุงอุทปฏิ ยังกินจิสมุทยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควตา ธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตา พาราณสียังอิสิปตเนมิขทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยัง สามเณนะ วาพามะเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาธัมมุนาวา เกนจิวาโรกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา
ก็
จตุมมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุงจตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวะติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวะติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานะรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานะรตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปะระนิมิต วะสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปะระนิมิตวะสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวาธัมมกายิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภัคควตาพาราณสียังอิสิปตเนมิขทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติยะปวัตติตังอัปปติวัตติยัง สามเนนะ วาพามะเนนะ
ฮัลโหล
วาเทเวนะ
มองอยู่ไหน
วามาเรนะ
คอนโล จอไป
วาธัมมุนาวาเกนะจิวาโรกัสมินติอิติหะ
เอ๊ะ ยามแล้วไปนั่งรอ
เตนะ
สัก
คะเนนะเตนะ
ชั่วโมง
มุหุตเตนะยาวะธัมมะโรกาสัทโทอัป ภุคคัจฉิ อายัญจะทะสะสหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปะมโน จะโอราโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอาทโข ภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิ วัตโพโกนทัญโย อัญญาสิวัตโพโกนทัญ โยติอิติหิถัง อายัสสะมะโตโกนทัญญัสสะอัญญาโกนทัญโยเตวะนามังอโหสิ อโหสีติ ต่อครับบทที่เจ็ดถึงบทที่สิบเอ็ดวนสามรอบนะครับ บทที่เจ็ดนะครับพุทธานุสตินะครับ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปดนะครับธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ บทที่เก้านะครับสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาดิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคาราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบนะครับจินดามณีปิยังมันตังจินดามณีปิยังมันตังยะสังหาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอรหังภโพตัญจะมหาราชาตวังมโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสถิกิตติเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาหัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิราพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทานังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ดนะครับสักกัตตวา สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสนัสสันตุปัทวาสเพทุกขาวูปาสเมตุเตสักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปัสสมนัง ธัมมะเตชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสเพพยาวูปะสเมตุเตสักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหูนยังปาหูนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสเพโรคาวูปะสเมตุเต บทที่เจ็ดรอบที่สองนะครับบทที่เจ็ดอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติบทที่แปดสักวะสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ บทที่เก้านะครับสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาดิทังจัตตาริปุริสุคานิอัตถปุริสปุคาราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบนะครับจินดามณีปิยังมันตังยะสังหาสังโกนังอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมโป สัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสถิกิจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวา หัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิราพังชนะเนยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ดนะครับสักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสเพทุกขาวูปะสเมตุเตสกัตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาริราหูปะสัมมนัง ธัมมเตชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสเมตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปะสเมตุเต บทที่เจ็ดนะครับ รอบที่สามอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทว สัทธาเทวามนุสานังพุทโธภควาติ บทที่แปดนะครับสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ บทที่เก้านะครับสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคาราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่บทที่สิบนะครับจินดามณีปิยังมันตังยสาทัง ยสาสังโกนังอุปสันติชิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวามังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสถิกิติเทโวเยสักโกปัจฉัง ทัสมิงกินเนกินเนวาหัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตพันตุเมสิทธิราพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะ ข้านังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะบทที่สิบเอ็ดสักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตชนะโสทินานาสันตุปัทวาสพเพทุกขาวูปัสมิตุเตสักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริราหูปัสสมนังธัมมเตชนะโสทิ ธัมมเตชนะโสทินานาสันตุปัทวาสพเพพยาวูปัสมิตุเตสักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสเพโรคาวูปัสมิตุเต บทที่สิบสองนะครับชินบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิเยปิวิสุงนาราสภา ตันหังกราตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกา สัพเพปริตาไมหังมาทเกเตมิริสลาสีเสปริโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปริโตไมหัง อุเรสภะคุณากโรหะทะเยเมอนุรุโทสาริปุตโตทักขิเนโกทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคาราโนจวามะเกทักขิเนสาวเนไมหังอาสุงอนันทราหุโรกัสสโปจมหานาโมอุภาสุงวามโสตเก เกสโตปฏิภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนศิลสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโณ อังคุลิมาโรจะ อุปาลีนันสีวลี เถระปัญจะ อิเมชาตา นราเตติลกามะ เสสาสีติมหาเถราชิต วิชิตา ชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชารันตาศิรเตชนะอังอังขมังเขสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเน รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตสุตกังทะชักขังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาระกัง ขันธโมระปะริตตัญจะอาตานาติยะสุตตกัง อากาเส ทะทะนังอาสิเสสาปาการะสันทิตาชินานานา วรสังยุตา สัตตปาการะรังกตา วาตปิตาทะสัญชาตาพาหิรัตชัตตุปัทวา อาเสสาวินยังยันตุ อนันต ชินะเตชะสาวะสโตเมสกิจเจนะ สถาสัมพุทธปัชเร ชินะปัช ระ มัชชัมหิวิหะรันตังมหิตเร สถาปาเรนตุมังสเพ เตมหาปุริสาสภา อิจเจวะมันโตสุคุโตสุรโข ชินานุภาเวนะ ชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะ ชิตาริสังโฆสังฆานุวะนุ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปริโตจารามิชินะปัชเรติ บทที่สิบสามนะครับ พาหุงมหากา พาหุงสหัสสมา พาหุงสหัสสมะพินิมมิตาสาวุทันตังคีเมขารังอุทิตโคราสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตสาภวันตุเตชยมังครานิ มาราติเรกะ มะพิยุตชิตสัพพรันติงโครัมปนา ระวะกะมัค ขะมะขะขัทธะยักขังขันตีสุทันตวิชินา ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตสาภวตุเตชยมังครานิ นารากิริงคชะวรังอติมัตตภูตังทวัคคิจักกะมะสวนีสุธารุนันตัง เมตตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตสาภวตุเตชยมังครานิ อุคิตขัตขมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุริมาระวันตัง อินทีพิสังข มัตตโนชิตวามุนินโท ตันเตสาภวตุเตชยมังครานิ กัทวานักกัตถมุทรังอิวะขพินิยาจินจายะทุตถวจนังชนากายะมัชเช สันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตสาภวตุเตชยมังครานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะ กะวาทะเกตุง วาทาภิโร ปิตะมะนัง อะติอันธภูตัง ปัญญาปทีปะชะริโตชิตวามุนินโทตันเตชะภวันตุเตชยมังคลานินันโทปะนันทะภุชะคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชะเคนะ ธมาปยันโต อิทธูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะภวันตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิภุชะเคนะสุ สุทัตถะหัตถังธัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาภิธานังญาณาคะเทนะ วิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะภวันตุเตชะมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถายโย วัจโนทินะทิเนสารเตมตันทีหิตวานะ เนกะวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมกขังสุขังอธิขเมยะนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินังบุเรตวาปารมิสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหนตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเรสัตกะ ยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเร อปราชิตปันรังเกสีเสปะทะวิโปคะเร อภิเสเกสัมภพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุป พาตังสุหุทิตังสุขโน สุมุหุตโตจะ สุยิฏฐังธัมมจาริสุ ปทักขินังยายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิที เตปทักขินาปทักขินานิกัตวานะระพันตัตเถปทักขิเน ภัค ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต